นี่แม่นเครื่องห่อข้าวเด้อพี่น้องเด้อมาซื้อเครื่องห่อข้าวหลายๆแอปเปิลน้อยขายจะได อันนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นสูตรเนาะพี่น้องอ่า เครื่องห่อข้าวเพิ่นเฮ็ดเป็นสูตร
ก็บ้านเฮาตอนนี้ บ้านเฮาตอน
ฮะเขาซื้อข้าวปุ้นเด้อเบื้องนั้นเด้อ หมากไหม้เนาะหลายคนก็ซื้อหมากไหม้ ใส่ ตลาดยามแลงคนแฮ่ง พี่น้อง
เอาเบิดนั่นเลยบ่
เอาสิบพัน
โอ้
สิบพันเหรอ อ่าขอบใจเด้อ ซื้อเครื่องแล้วว่าละวะนี่ เนาะพี่น้องไว้บ่ได้ซื้อ โลสิบพันเนาะพี่น้องบ่หวานนี่มางอนนี่
หาบัง คือจะบัง
ขนมหูสั่ง ก้อนเท่าไหร่ สบายดีท่านผู้ชมตอนนี้ไว้อยู่ที่ตลาดเมืองเล่างามเนาะสิพาพี่น้องมาเบิ่งภาพบรรยากาศที่ว่าประชาชนพากันมาซื้อเครื่องห่อข้าวเครื่องใส่บาตรเนาะเพราะว่ามื้ออื่นจะใส่บาตรอ่าบุญห่อข้าวซึ่งว่าบรรยากาศก็คึกคืนขนาดคนหลายหลายๆเนาะพี่น้องไปเดียวเขาไปเบิ่งภาพบรรยากาศอยู่อันนั้นเนาะ นี่เนาะภาพบรรยากาศก็คนก็หลายหลายๆเด้อพี่น้อง ก็คือเฮาก็สิซื้อเครื่องห่อข้าวคือกันแต่ว่ามื้อวานนี้คนหลายกว่านี้เนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็หลายคือกัน อ่าหรือว่าเฮาเบิ่งภาพเบื้องนอกก่อนบ่ อยู่นอกอยู่นอกก็หลายๆเด้
ออกมาก็เป็นหยังย่างเข้าไปเลยแล้วเราก็สอดไปพุ่นเลย
มาสิ เออไป
คนละอย่างกล่องมันนี่ นี่นะ
คนก็ขายหลายๆเนาะ อ่าเฮาต้องใส่ผ้าอัดปาก
เป็นเลย
นี่เนาะพี่น้องนี่ก็ ภาพบรรยากาศที่ว่าคนขายเครื่องใส่บาตรโอ้เอาออกมาซื้อหมากแอปเปิลไปใส่บาตรคือกันบ่เนาะหมากแอปเปิลงามเลย แอปเปิลน้อยไปถามก่อนเนาะ แอปเปิลน้อยขายจะได โลสามสิบโอ้ขายสิบพันสามพันก็ขายบ่อ๋อโดยโดยแล้วมาก่อนถามเบิ่ง นี่ก็ขนมใส่บาตรหลายๆเนาะพี่น้อง นี่ อันนี้เครื่องห่อข้าวบ่
อันนี้ ครบสุดแล้ววันนี้
ไปรอเบิ่งก่อนเนาะหมากเมา นี่เด้ อันนี้เครื่องห่อข้าวสุดเท่าไรนี่ สุดเศร้าพันจับเบิ่งหั่นบ่ จับเบิ่ง
อืม ครบแต่ว่าเนาะ
เอาจับเบิ่งซื่อๆก็รู้ว่าสิยกให้ท่านผู้ชมเบิ่งอันนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นสูตรเนาะพี่น้องอ่า เครื่องห่อข้าวเพิ่นเฮ็ดเป็นสูตร
ก็บ้านเฮาตอนนี้ บ้านเฮาตอน
ฮะ
บ้านเฮาตอน
แม่นบ่ มักเมาอู้ขายจะได้มักเมา เออไปตำกินเนาะนี่มักเมาตาข้วยพี่น้อง
อืมอืมอืม
ปะ
โอ้ย
นี่เนาะ ไปเข้าไปเบิ่งว่าคนหลายเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศ
สบายหยานคนบ่หลาย
อือ
บ่อึดแต่คนสิเบิ่ง
แต่ว่าคนหลายๆมื้อวานนี้แฮ่งหลายเขาอันนั้นมาซื้อเครื่องห่อข้าวเนาะ อ่า คนก็สิคึกคื้นแบบนี้แหละ อ๋อเบื้องนั้นไปเบิ่งไปเบิ่งเขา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 ซื้อข้าวปุ้นเด้อเบื้องนั้นเด้อ แล้วเบื้องนั้นก็คือสิหลายเครื่องห่อข้าว นี่เนาะพี่น้องเนาะครับ เออ นี่ คิดว่าน่าจะเบื้องนั้นแฮ่งหลาย หมากไหม้เนาะหลายคนก็ซื้อหมากไหม้ใส่บาตรหยาดน้ำ ตืด <coughs> ตลาดยามแลงคนแฮ่งสิหลายเนาะโบเนาะ กบ โอ้ปลาหากปลามันบ่อยากไหม้ปานใดเนาะปลา อ่า นี่ขนมของแซ่บอ้าวโบไปซื้อแหน่
ซื้อหยัง
นี่เด้ <laughs> ซื้อขนมแหน่แม่ค่ะ <laughs>
รู้สึกว่าของเจ้าตลอด เอาเท่าไหร่นะ เอาเท่าใดซอย
เอาสิบพันหอย หอยขม <laughs> อันนี้ก้อยทงเท่าไรนี่
ร้อยมันมีสามแบบนะตรงสิบตรงสิบห้าตรงห้าพัน
โอ้ทงสิบทงสิบห้าแล้วก็ทงห้าพันให้อีแม่ซื้อเลย
รถไม่ได้จอด เออเขาเขามา
ซื้ออะไรอีก
โอ้ก้อยหลายเนาะ ซื้ออีบ่ก้อย
ไปบริหารนะนะคะ
อ๋อนี่นี่นี่เครื่องใส่บาตร เดโบแบบนี้เท่าไรนี่เดี๋ยวเขา
เอาตัวนี้บ่พร้อมแล้วบ่
เท่าไรนี่แบบนี้นะ เออเจ้าหาอยู่นอกอยู่นอกเศร้าพันเหรอวะอยู่นอกเศร้าพัน
เอาเลยบ่
นี่มันเครื่องห่อเขาเด้อพี่น้องเด้อ เขาเจ้าก็จะเกียมเบิดเนาะแบบนั้นมันมี หมากโมหมากแตงหมากอื้อหนึ่งอิหยังต่างๆ หมากใหม่ นี่เราสามารถเลือกเอาเองได้เนาะ โอ้มีความแออัดขนาด นี่แม่นเบื้องในเนาะพี่น้องเอ้ย เบื้องในตลาด เดี๋ยวเราสิย่างออกไปเบื้องนอกเนาะบัดนี้บ่อนที่ว่าพ่อแม่ประชาชนเอาเครื่องมาขายเอง เดโบถามเบิ่งติเท่าใดนี่ สุดเท่าใดนี่
จะได้นี่ สามพัน
เบิ่งเบิ่งหันครบบ่ล่ะ
เอาเลยบ่
เด็กบางร้อยเครื่องกินเครื่องอะไรครบหมดเครื่องซุกหมดเลยได้หัน แม่นก้อยก็ซุกหมดเลย
เด้เอาเลยบ่
เนาะ
เออเอาเลยก็เอาเอาสุดหนึ่ง สุดเศร้าพร เครื่องห่อเขา
เครื่องกินซุกหมดเลยนะเลย
เอาเลย ไปนะอีแม่บอกให้ซื้อน้ำใหม่
เขาก็ให้ซุกหมดเด้ เอาบ่เครื่องกินซุกหมดเลย พักเฮ็ดของกันนึงใส่ให้หมดเรียบร้อยหมดแล้วบ่
นี่เนาะ คนก็มาซื้อเครื่องห่อข้าวหลายๆ มันเป็นวัฒนธรรม บ้านเราเนาะ ว่าแต่ฮอดยามบุญยามศีลคนก็ มาหาของเฮ็ดบุญคึกคื้นกันขนาด
เช้านี้บ่
ไส
โอ้ย
<laughs> เด้สุดนี่ก็เป็นมีแต่สุดสุดชาวพันธุ์นี่เขาจะเฮ็ดขาย
มันเนี่ยคือต่างๆกันเนาะ
เขาเฮ็ดขายเป็นสูตรแบบนี้ของเจ้าก็เบิ่ง
ตัวบ่มีหมากกัน
มันเอาอยู่เรือนเราก็มีติมัน แม่เอามาแต่สวน
อืม
โอ้ นี่เนาะ บ่เห็นหน่อไม้นี่
ส่วนหลายเขาสิเน้นแต่เครื่องนั้นเนาะ
อืม
เครื่องห่อข้าว
กบ ปลา
แป้งบ่
น้องจะได้ค่ะ ซื้อแล้ว <laughs>
มะเงาะโลเท่าไหร่มะเงาะ เออ โอเค นี่เนาะพี่น้องเนาะ อยู่เบื้องนั้นก็จะเป็นร้านขายเครื่องกองบุญ เบื้องนี้คนขายบ่หลายเนาะ ส่วนหลายเขตนี้หั้นจะบ่มีอาหารอาหารตามธรรมชาติเออบ่มีอ่าพวกเป็นแบบว่า อ่าสัตว์ป่าอิหยังหั้นนะพี่น้อง แต่ว่าจะเป็นพวกหมากไม้หมากตอกเป็นผักเป็นหมี่นี่แม่นหลายเนาะเขตนี้ เอ้าเห็ดปวกก็มี
บ่แม่นติ
เห็ดปวก เห็ดไร่บ่ เออถุงเท่าไหร่ อืม เห็ดไร่พี่น้อง
สบายดีรอดแน่
ซื้อเห็ดไร่ก่อนเนาะพี่น้อง นี่ก็สิบพันบ่ตัวนี้บ่แม่นมันแก่แล้วบ่ ใครเบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง เอออุ้ย
เรียนบุญเรียนนะ เอ๊ะบ่แต่ใช่ในประเทศกรีแด
อืมอืม
ใส่จนไทยกี่
เออตัวนี้
ใส่ปากด่างเด้บอดจุช่วยกลับเด้
นี่เนาะพี่น้อง
เออบ่นำให้นะ เออ
เอาเบิดน่ะเลยบ่
เอาสิบพัน
โอ้
สิบพันเหรอ อ่าขอบใจเด้อ เอามันมันเฮงเฮง <laughs> ไป เดี๋ยวเรามาเบิ่งในอันภาพบรรยากาศเบื้องนั้นเนาะพี่น้อง คนขายต้นขายอันนั้น หลายหลายนี่ เขาเจ้าก็ขี่รถใหญ่มาเป็นเป็น เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มว่าซั่นซะ
<laughs> สบายจะเบิ่งผมข่อยนี่นะ <laughs> เฮ้ยอย่าพลาดจะโดนจะ
บ่มีหน่อไม้เนาะว่าซั่นว่าอยากกินแกงหน่อไม้แต่ว่าเราเลาะอ้อมตลาดแล้วบ่เห็นหน่อไม้ เราสิซื้อหยังอีกแหน่บ่ นี่เนาะเขาเจ้าก็พากันมาแบบนี้ เต็มรถมาจั่งซี้เนาะชวนกันมาซื้อเครื่องไปเฮ็ดบุญ เด้ ก็ได้เครื่องห่อข้าวไปคนละถุงคนละถุง
อย่าเผาติวะอย่าเผาจับก่อน ผมมาลงตุงติงเลย
นี่เนาะพี่น้อง <laughs> ซื้อเครื่องแล้วว่าละบ่นี่ พากันเมื่อแล้วเนาะวันนี้
ไปเบิ่งคลิปได้เด้อ <laughs> อ้าวลมแตดเวียด มาสิถือให้
<laughs> เราก็ได้เฮ็ดแต่ถุงหนึ่งเนาะ อ่า นี่เครื่องขายต้นขายหยัง อีแม่ซื้อแล้วเนาะพี่น้องไว้บ่ได้ซื้อ นี่ก็คือบรรยากาศอยู่ตลาดเมืองเล่างามเนาะพี่น้อง
วันที่สิบเจ็ดสวัย
ฮะ
อันนั้นวันที่สิบเจ็ดวงสิบห้าบาทเฮา
วงนี้บ่
รู้จักแหละ อ่านชื่อ
ประสาทหลวง
นี่ เออนี่ก็งามนะนี่มีแต่ใหม่ๆส่วนหลายน่ะสุดเศร้าพันเนาะเออนี่งามโบหากว่าตัวเจ้า
ข้อเหนียงข้อใหญ่
มีดอกไม้นำ
ซื้อหาก็งามคือกัน
เลือกยาก
อืม
เพิ่น
นี่เนาะมะเงาะบ้านเฮา มะเงาะมันเป็นหลาโอ้ยอยากกินหมักหมี่เด้
อยากมากล้วย
เออนี่กล้วยนี่แซ่บอันน่ามักนี่เพิ่นเฮ็ดเครื่องห่อข้าวขายเนาะ
ไปบ่
ไป
อ่านแค่หวย
เออไปมันบ่โดนบ่แหละ
บ่เตะเข้าไปเลย
นี่เนาะพี่น้องเห็นบ่โอ้มะเงาะตัวนี้ทรงแซ่บได้บ่
คือสีส้มมันติมันเป็นสีนั่นน่ะนะ
โลสิบพันเนาะพี่น้องบ่หวานนี่มะเงาะนี่
หากบาง คือสมังเงาะไทยเนาะ
เอออ๋อนี่พี่น้องเดี๋ยวสิพามาเบิ่งนี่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  <coughs> เพิ่นขายอันนี้เนาะขนมขนมขนมมาขนมอิหยังเนาะขนมหูสาง <laughs> ขนมหูสางก้อนเท่าไหร่สามก้อนห้าพันเนาะพี่น้องนี่เพิ่นก็ค้างแบบนี้เอออ่าค้างไปค้างมาเฮ็ดไฟอ่อนๆเนาะ
เอาบ่ฮอดเนาะสามสิบเศร้าหน่อยเศร้าหน่อยกับแปดสิบหาหน่อย
เด้ ขายดีได้นี่เนาะพี่น้อง
หน่อยหน่อยสามสิบหน่อยกับเศร้า
เอาเอาถุงเอาถุงหนึ่งขายดีบ่ <laughs> เจ้าเฮ็ดมาจักก้อนนี่
โอ้ยใส่เขาก็
โอ้สี่ร้อยสี่ร้อยนี่จักโมงเบิดนี่จักโมงเบิด
ประมาณพุ่นน่ะประมาณบ่ายพุ่นน่ะ
โอ้ว้าพี่น้องเอ้ยเพิ่นขายดีขนาดเด้อแม่นบ่อ่าเพิ่นเฮ็ดมาสี่ร้อยก้อนเนาะพี่น้องสามก้อนห้าพันเพิ่นขายนี่หันคันว่าค้างไว้นี่เพิ่นก็ขายเบิดไว้แต่ว่าเฮาค้างช้าเนาะแต่ว่าประมาณเพศก็เบิดเนาะพี่น้องขายดีขนาด
แต่ทางไรไรให้ขาดเบิดแล้วคนใน
อ่านี่เนาะเอาบ่ถือบังจกมาไหนเรากัน เด็กก็ขายไวๆอยู่ทางนี้ก็ได้
ซอยบ่น่ะ
อืมบ่มีใบหน่อย เอาทงหนึ่ง ของหมักสำจะว่าเอาบ่บ่จะบ่มากินบ่
เอาก็เอาอันเท่าไหร่
ทงห้าพัน
เอา
อืมเอาสองทง
ซื้อเพื่อเลยสิแทน
เอาสองทง
คือเฮ็ดของเน่านี่
ป้าขี่รถเมื่อลมพัดสิบ่แตกเบิดบ่เด้
ซื้อเอา
นี่เนาะพี่น้อง นี่ก็ขายอันนั้นขายเครื่องห่อข้าวขายอันนั้น หมักใหม่เขตนี้ก็จะมีจะจังสี่เนาะพี่น้อง ตรงนี้คนคนมา มาซื้อเครื่องห่อเขา มาเป็นรถเป็นรถเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็มองฝากรถจักร เราเสียยังตัวนี้ เสียบเอ็นบ่เฮ็ดเสียบเอ็นบ่เออ ซีนเอ็นเนาะ โลเท่าไรเฮาซื้ออันนี้นะสาว โลเท่าไรเฮาซื้ออันนี้ โอ้ เขาก็มาเฮ็ดลวกแบบนี้แล้วก็เฮ็ดเป็นเสียบเอ็นขายเนาะพี่น้อง อ่าเด้ เฮ็ดเป็นเสียบเอ็นขายแบบนั้น เนาะพี่น้องสำหรับอ่าอยู่ตลาดเมืองเล่างามก็สิเป็นประมาณนี้เนาะเพิ่นจะขายส่วนหลายก็เป็นประเภทหมากไม้เป็นผักเป็นอันนั้นเนาะจะเป็นอาหารอาหารแบบสัตว์ป่าหยังอันบ่ค่อยมีเนาะเขตนี้จะมีแต่เป็นประเภทหมากไม้หมากตอกผักมีที่หาได้น้ำไร่น้ำสวนน่ะเนาะหลายเดี๋ยวนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องที่รับชมจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย